เสียงอะไรวะ
เสียงของก็จริงเหรอ
เครื่องปรับอากาศเสียงมันแบบ เหมือนเสียงเหมือนเครื่อง error เลย มามาตอนนี้ speed run
ไม่รู้จะบอกเลย นี่
กดโทษกดโทษกดโทษ มาเตรียมปั่น
ต้องรอโทร
โทษยัง ดีมามีกุจิ
ต้องรอโทร
วางเลยวางเลยเอาอีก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 เอาสักสามอัน เอาสักสี่อันก็ได้ น่าจะพอได้สัก สองคืนเอ้ยได้สักสองชั่วโมงไปไปเลยไปเลยจีทำหน้าที่วางเลยวางเลย น่าจะเริ่มแล้ว เด็กร้องเด็กร้อง คารานคาราน เฮ้ยหยิบไม่ได้หยิบ หยิบไม่ได้
อืมอืม เรา
อะไรเคาะประตู ดูดูดูหน้าต่างมีตัวอะไรไหม
นี่
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยเอ้า นี่ ลูกไม้หาย
เอาไม้ฮะ
เอาเอาไม้ลงไปเอาไม้ลงไปใส่เลยเอ้ยแยกกันดูแยกกันดูหน่อย
เอาไม้ลงไปเหรอ
เอาไม้ลงไปเลยตอนตอนห้าสิบวิอ่ะอย่าอย่าอย่าเพิ่งลงไปหมดนะ
ตรงนี้ต้องสี่สิบห้า
ใส่เลยใส่เลย แล้วก็ขึ้นมาดูหน่อย แม่แม่มันอยู่หลังปิดปิดให้หน่อย
อยู่หน้าบ้าน
อย่าอย่ารีบใส่อย่าใส่หมดนะ ใส่ใส่หมดมันจะ มันมันจะไม่นับ
ยังใส่ไม่หมด
เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ก็จีวางไว้
สามสิบค่อยใส่
วาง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 ก็จีวางไม่ไม่ก็จีวางก็จีวางดิ
วางเลย
วางก่อนไม่ต้องใส่ตอนห้าสิบมันจะได้ มันจะได้มีเวลาไปเอาไม้เพิ่ม ไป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 ดูไปดูไปดูไปดูดิก็จีลงมาทำอะไร
นี่ นี่
เอาปิดหัวใจ
แอบเลยแอบเลยเดี๋ยวเขาลูกให้เดี๋ยวเขาลูกให้ก็จีไปเอาลูกให้ อุ้ย โอเค พอพอพอออกจากอันนี้ปุ๊บรีบไปเอาไม้เลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเอาไม้ไปเอาไม้
เขาอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้
เดี๋ยวขายร้านให้เดี๋ยวขายร้านให้
เฮ้ยเกือบไหลแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบไหลตก ใส่เลยใส่เลย เอาไม้มาตุนไว้เยอะ มันมันมันออกทางไหนออกออกทางไหน
เข้าบ้าน
โอเคเดี๋ยวเขารีบไปเอาไม้ต่อ
เขาออกหน้าบ้านทุกครั้ง
มาบางทีมันก็ออกหลังเหมือนกัน นี่นี่นี่เริ่มเดินมาแล้ว ดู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  ไม้หายยังวะยังไม่หาย
แม่มันเหมือนเดินมาหน้าบ้าน
เหรอมันหน้าบ้านบางทีก็กลับหลังบอกด้วยนะ ช่วยกันขายร้านแต่เขาตุน
เขาดูตลอด
เขาตุนไม้เยอะไม้มีสองอันนะลิ ไม้อยู่หน้าบ้านบอกด้วยเขาจะรีบไปเอาเขาจะตุนไว้เยอะเลย
ทำไมอ่ะ หน้าบ้านบอก
ไปดูไปดูหน้าบ้านมีไหม หลังบ้านมีหลังบ้านมีปิดหน้าต่างเลย
ดูมันไปไหน
เอ๊ะแยกแยกกันดูหน่อย
ไป
ก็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 จีบไปดูตรงอ่าโรงจอดรถ
ยังไม่เห็นแม่วิ่งผ่าน
เดี๋ยวดูให้ แม่แม่หลังไม่อยู่หน้ามีไหม หน้ามีหน้ามีเดี๋ยวเขาออกไปไม้ปิดเลยปิดเลย
ปั่นแล้ว
มันมามันมามันเคาะหน้ามันเคาะมันเคาะหน้าต่างเคาะหน้าต่าง อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
โอเคเขาไปเอาเองไหม
ก็เปิดไฟสิ
นี่นี่มันมันอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังแย่งแย่งกันเปิดไฟเลยแย่งกันเปิดไฟเลยแต่มองไม่เห็น พอดีมีตัวไหมตรงนู้น
อืม
วิ่งผ่านหน้าบ้าน ผ่านน่าจะไปทางหลังบ้าน
ไม่มี มาหน้ามาหน้าบอกด้วย
เห็นเดินผ่าน
เอ๊ะมันอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า
ดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งปิดไฟนะก็ปิด
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เอ้า
มันออกมา
อยู่ใกล้หน้าต่างก็ไม่ได้
โดนเฉือนเหรอ
ฟันมันฟันเขาหนึ่งที ถ้าอยู่ใกล้หน้าต่างคือมันฟันทะลุอ่ะ
ตอนนี้มันอยู่ไหน
มาลงจอดรถ
มาลงจากรถเหรอ
ใช่รถจะติดแล้ว
ปิดเลยปิดเลยลงจากรถเหรอปิดเลย
ถ้าอยู่ใกล้หน้าต่างมันจะฟันได้ฟันทะลุเลย
ใช่รถก็เคยโดน
ตกลงมา
แต่ที่รถร่วงแบบนั้นแหละ
มันอยู่ไหนอยู่ด้านหน้าไหม
หลังบ้านแน่นอนเพราะเห็นมันเดินไปหลังบ้าน
เอออยู่แถวหลังล่างหลังบ้านนี่แหละ แยกกันดูเลยแยกกันดูเลย
เฮ้ยตรงนี้ได้ยินดังสุด
เอ้ยมันทำอะไรมันติดบั๊กเหรอ
ไม่รู้ต้องเปิดไฟหลังบ้านอย่างเดียวเลย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาลงเอาลงได้ไหมเอาลงได้ไหมโอเคลงทัน
เสียงเดินอะไร ตรงหู
ต้องลองเอาหน้าชิดกำแพง
มันอยู่หน้าไหมช่วยดูหน่อย เตรียมเตรียมไขลานนะไขลานเหลือแปดวิ เคยเรียกไขลาน อันนี้ไปด้านหน้าเหรอ
มันอยู่แถวห้องเด็กอ่ะอยู่แถวห้องเตียง
เปิดไฟดูเปิดไฟดูหน่อย โอเคมันอยู่หน้ามันอยู่หน้าไปเตรียมปิดประตูเตรียมปิดประตู
อ๋อเสียงหาย
เออมันเดินมันเริ่มเดินอีกแล้ว
นี่ไงอยู่ห้อง
ห้องไหนเฮียห้องไหน
ห้องข้างบ้าน
ย้ายย้ายดูหน่อยย้ายดูหน่อยเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวเขาดูนี้ให้อยู่
เฮ้ยมันอยู่โรงจอดรถอ่ะ
ดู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 จอดรถใช่ไหมปิดเลยปิดเลย
หน้าต่างไว้ปิดหน้าต่างไว้
เปิดหน้าต่างเลยเดี๋ยวเขาดูหลังตรงนี้ดูตรงกลาง
แล้วใครแล้วพี่เปอร์ไปแย่งไฟมาดู
ดูเด็กไป
ไปเท่าไหร่แล้วไปหกสามมันอยู่ตรงไหนดูหน้าไหม
อืม
มันเหมือนมันเคาะหน้าต่างอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่
เอ้ยมันอยู่ด้านหน้ามันอยู่โรงจอดรถ เกือบไม่ทัน
เอาไปเดินไปด้านหน้าเดินไปด้านหน้า
เขาเดินไปด้านหน้ายังอยู่ด้านหน้ายัง
แล้วก็จะเดินกลับไปทางด้านหลัง นี่ไงสูตรเดิม
อันนี้มันอยู่ด้านหน้าไหม
เดินไปด้านหลัง
เออคราวนี้มาลงจอดรถบ่อยจัง
มันเคาะอะไรอ่ะ
มันไม่ค่อยมาลงจอดรถไม่ใช่
เหลือสามสิบเอ็ดวิ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มันอยู่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ รอรอให้มันเดินไปก่อนรอให้มันเดินไปแป๊บ มันมันก็เดินไปลงจากรถนะ เราเรามันเดินแป๊บไปไปไปยืนดูลงจากรถหน่อยมันเดินไปทางไหน มันเดินไปไหนมันเดินไปไหน
ไปจะไปแล้ว
เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วใส่ไหม ขาลาขาลายัง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ด้านหน้าใช่ไหมโอเค
เอ้ยมันอยู่ด้านหน้า
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไปหลังบ้านแล้ว
หลังบ้านแล้วใช่ไหม
กำลังวิ่งมา
โอ้ยไม้ มันอยู่ไหนอยู่หน้าหน้านี่หว่าปิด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 เลยปิดเลยปิดเลย เอ้าไม้หายเอ้าบั๊กไอ้เหี้ยโดนเกมเกรียน โดนเกมเกรียนบั๊กกี่โมงแล้วสี่ห้าโอ้
นี่ไงมัน
อยู่หน้าเออโอเค
มันอยู่หน้าบ้านอีกแล้ว
อยู่หน้าบ้านบ่อยจังเลยแม่งโดนเกมเกรียนใส่ไม่ได้ไม้หาย เอ้า เฮ้ยเหี้ยเข้ามา ไปยังไปยังไปยัง
เออเออเออ เอาแล้วมันเป็นเพื่อนเหมือนกัน
วิ่งตะกี้ปิดประตูช้าไปนิดนึง
เฮ้ยพี่เพื่อนมันเหลือสิบแล้ว
เหลือสิบ
โอ้โอ้
ไม่ไม่ไม้เหลืออยู่ไม้เหลืออยู่เอาไป มีสองอันเลย
เฮ้ยไปกดกระป๋องกาว
โอ้ ย
แต่จะเข้าไปจะเข้าไปจะเข้าไปมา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 แยกแยกกันไปดูแยกกันไปดู มันอยู่หน้ามันอยู่หน้าไปไปดูไปปิดให้หน่อยเดี๋ยวไปเอาไม้
เสร็จแล้ว มันจะปิดให้อัตโนมัติหรือเปล่า ถ้าเออมีใครสักคนออกไปด้านนอก
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเออพอพี่เชื่อออกไปด้านนอกเหมือนมันปิดอะ แล้วก็วิ่งไปทางหลังบ้าน
โอเคตอนนี้หกโมงแล้ว มันทำอะไรอยู่มันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเด็กมันจะลงแล้วอ่ะ เด็กมันลงแล้ว
ใครร้านใครร้าน แม่อยู่หน้าแม่อยู่หน้าแม่อยู่หน้า เอางี้ตอนตอนตอนจะเข้าตู้อ่ะตอนเข้าตู้ใช่ไหมให้ให้อันนั้นให้แบบ ให้เปิดตู้ไว้ตลอดเวลาให้กดเปิดตู้รัวๆ เผื่อคนจะเข้ามา
เออใช่ก็ถือว่าทำอย่างนั้นแหละ แล้วพี่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
แล้วพี่เปิ้ลก็ทำ
อยู่ห้องข้างๆ
ห้องข้างๆใช่ไหม ตอนนี้ไฟอะไรไฟเจ็ดเอ็ดโอเค ไฟร้านยี่สิบวิโอเคตอนนี้หกโมง
แล้วก็ค่ะ
เอ้ยไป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 ดูไปดูห้องนั้นหน่อยห้องใหญ่ๆอ่ะพอดี ดูดูดูห้องห้องห้องรถอ่ะห้องโถงห้องรถ
เฮ้ยใครปิดไฟ
กี่วิสี่สิบวิเออไม่ต้องไม่ต้องเติมไม้หรอก ไม่เจ็ดโมงมันช้าจังวะ อยู่ไหน เอาอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง เอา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 โชว์อำนาจมืดเหรอดิ
เผื่อมันอาจสามารถล่อมาหน้าบ้านได้
เอาเรามาหน้าบ้านเหรอเออเออใช่อยู่ใช่อยู่
ประตูปิดดิ ออกเลยไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เพราะว่า เพราะว่าปกติจะได้ อืม
ว่าเจอ
อ๋อ
เลือก
อันนี้อ่านคลิปนะ ลืมก็จริงไม่ได้ปรับแสงเลยต้องเริ่มเกมเหรอ
ปรับแสงดู นี่
ไปลองเลย